สวัสดีครับ ผมนายมงคลชัย สุมาพา รหัสนิสิต 67012012108 วันนี้จะมากล่าวถึง3เหตุการณ์ที่ได้เลือกไว้นะครับ คำกล่าวหน้าเสาธง เรื่องแสดงความเสียใจกับการสูญเสียนักเรียนและครูในเหตุการณ์โจมตี ทหารกัมพูชานะครับ วันนี้ข้าพเจ้าขอใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น จากการโจมตีของทหารกัมพูชา ซึ่งทำให้เกิดการสูญเสีย เพื่อนมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ ต้องสูญเสีย เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ดังนี้การสูญเสีย อันใหญ่หลวง ครับ เหตุการณ์นี้ ทำให้คนไทย เสียขวัญและกำลังใจ และทำให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ ทุกคน ร่วมไว้อาลัย แด่ ผู้วิญญาณผู้ล่วงลับไปแล้วไปสู่สันติสุขและอับสัปปรายภพครับ 3นะครับ หากนิสิตเป็นครู ฝึกสอนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จากการสอบปลายภาคพบว่า นักเรียนรายหนึ่ง ลงคลิป กล่าวถึงข้อสอบที่ผ่านมา ซึ่งนิสิตเป็นครู ที่ออกข้อสอบของนักเรียน นิสิตจะให้กำลังใจ นักเรียนอย่างไร ครูเห็นคลิปแล้ว ที่เราพูดแล้วนะ เข้าใจเลยว่าข้อสอบอาจจะยากก็จริงแต่ไม่เป็นไร ทุกคนสามารถพัฒนา ต่อไปได้ ครูอยากให้มองว่ามันเป็นโอกาส ที่จะได้เรียนรู้ และค่อยๆปรับ ใช้ไปเรื่อยๆ ครูเชื่อว่าเราทำได้แน่นอน หากนักเรียนสงสัยตรงไหน มาสอบถามครูได้เสมอนะ ครูยินดี ขอบคุณครับ 2จากกรณีที่นักเรียนชายชั้นม.5 ไม่พอใจกับผลคะแนนสอบ จึงรัวหมัดทำร้ายครู ถึงความคิดเห็นของนิสิตเรื่องนี้ นิสิตมีความคิดเห็นอย่างไร ในฐานะนิสิตคนหนึ่งนะครับผมรู้สึก เสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น เพราะครู มีบทบาท ในการให้ความรู้และอบรมสั่งสอน การใช้ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ในฐานะนิสิต คนนี้นะครับ ก็ขอ ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับ ขอบคุณครับ